สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีอุ้ยฝักเจริญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยแซ่ตั้ง พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนค่ะ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ ก็คือกระถางต้นไม้จากเศษผ้าเหลือใช้ค่ะ พวกเรานะคะได้รับเงินทุนมาจากสถานประกอบการภายนอกประเภทร้านอาหารค่ะ และสถานศึกษาค่ะ เมื่อเราได้รับเงินทุนนี้มานะคะ เราจึงนำมาจัดทำเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากสิ่งของเหลือใช้ค่ะ ซึ่งสิ่งของเหลือใช้ที่เราเลือกใช้มาทำนะคะ ก็คือเศษผ้าเหลือใช้หรือผ้าที่ชำรุดค่ะ
อย่างเช่น ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดตัวในงานโรงแรมที่เกิดการชำรุดนะคะ เราจึงนำมาเพิ่มมูลค่า มาเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ แจกันดอกไม้และกระถางต้นไม้จากเศษผ้าเหลือใช้ค่ะ
วัตถุประสงค์ที่เราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อศึกษาความคิดเห็น หลักการตลาด 4P ของผู้ประกอบการชุมชน และของบุคคลที่สนใจค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ทำนะคะ ก็จะมีปูนซีเมนต์เศษผ้าเหลือใช้ กระป๋องผสมปูน เกรียง น้ำ กรรไกร และแม่แบบของกระถางค่ะ หลักการและวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะนำปูนและน้ำลงไปผสมในกระป๋อง เราจะใช้อัตราส่วนนะคะ เป็นปูน2ส่วนน้ำ1ส่วนค่ะ จากนั้นนะคะนำเกียงมาคนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะนำเศษผ้าเหลือใช้ของเรานะคะ ไปชุบน้ำจากนั้นบิดให้หมาดค่ะ และนำลงไปผสมกับปูน ขั้นตอนที่3นะคะนำผ้าของเราที่ผสมกับปูนแล้วนะคะ มาวางบนแม่แบบนะคะ จากนั้นนำกรรไกรมาตัดฉลุทางด้านบนนะคะ ให้เป็นรูระบายน้ำของกระถางต้นไม้ค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ รอจนปูนแห้งนะคะ เราจึงนำมาแกะแม่แบบออก จากนั้นนำสีมาทาหรือพ่นให้เกิดความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราทำชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะ เราจึงนำมาวิจัยในหลักการตลาด 4P ผลการวิจัยพบว่าชิ้นงานของเรานะคะ มีความสวยงามคงทนและเหมาะสม แต่ว่าควรปรับปรุงในเรื่องของราคาให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับแผนงานธุรกิจของเรานะคะ เราได้รับงบประมาณทั้งหมด 3,500 บาทค่ะ โดยมีการลงทุน 2 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 เราจะผลิตได้ 40 ชิ้นค่ะ ราคาต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ชิ้นละ 87 บาท 50 สตางค์ค่ะ เราจะนำมาขายในราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ราคา 62 บาท 50 สตางค์ค่ะ ส่วนการลงทุนครั้งที่ 2 นะคะ เราจะลงทุนเพียง 1,070 บาทค่ะ เราจะซื้อเฉพาะวัสดุสิ้นเปลือง เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังมีวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อยู่ อย่างเช่น แปรงแม่แบบกระถาง กรรไกร และเกียงค่ะ ครั้งนี้นะคะเราก็จะผลิตได้ 40 ชิ้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ราคาต้นทุนของเราก็จะลดลงมาอยู่ที่ 26 บาท 75 สตางค์ค่ะ และเรายังนำมาขายในราคาเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้กำไรราคามากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ อยู่ที่ราคาชิ้นละ 123 บาท 75 สตางค์ค่ะสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะ เราจะนำไปตกแต่งสถานที่บริเวณร้านกาแฟกาญจนิกาเพชรค่ะ โดยรับรองจากผู้จัดการทางร้าน และรายงานภาพในรูปเล่มสิ่งประดิษฐ์ค่ะ Good morning, my name is Sawiti Uifakcharoen.
Good morning, my name is Nung Ruthai Saetang. Today we would like to present our innovation is Flower Pot from West Coast. Our objective to study the opinions of marketing mix factor for flower pot from West Coast. Our simple group when owner of beverage, community and people interested.
We found the most simple group is female age 20 to 30 years and 31 to 40 years. Income 10,001 baht to 15,000. Education under bachelor degree located in Muang Kanchanaburi and marketing mix factor we found. Should promote the shape of the innovation. Should develop the price to have many choices. สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวสาวิตรีอุ้ยฝักเจริญ
และดิฉันนางสาวหนึ่งฤทัยแซ่ตั้ง
ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน สิ่งประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากเศษผ้าเหลือใช้ สวัสดีค่ะ